ยามเมื่อฝนเทลงมาดาวฟ้านั้นอวย
โปรดิจี้เอง
ให้ fullsense ขึ้นสิบสอง ของกูไปนิรันดรสำหรับผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ และติดตามการ stream ของผมได้ที่ ซูฟไลฟ์ ดอท คอม ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
โอฮะโอฮะโอ
เฮ้ยเหี้ยวายแม่งเท่อะต้องมีนะเว้ยวาย
ทำไมมันไม่ไม่เปิดให้สุ่มเหรอวะพี่อิงพี่
กูไปเลยนะ
ไม่มีเหรอ
ทองเฮ้ย
จริงปะเนี่ย
เรียนคิดเศร้าหน่อยจริงปะล่ะ
เกมเล่นกับผมไหม
มาดิ
เฮ้ย เอ้าใครอ่ะ
อุ้ยตัวแพงสุดเฮีย
ได้แหละ
ยี่ห้ายี่ห้าดาวอ่ะ
จะบอก นี่เหรอเฮ้ย
ยี่ห้าดาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย อันนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ
ไม่อยากเล่นแล้วว่า
กดไปสามทีอ่ะ
คือโกลเด้นครับ
กดไปสามทีอ่ะ
สามทีแบบกล่องเดียวอ่ะหรือสิบกล่อง
กล่องเดียวด้วยอืมร้อยห้าสิบแต้มอ่ะอืม
เหี้ย
นั่นคือพี่อิง
โกลเด้นฟาตูล่าครับ
ทำไมไม่เป็นแอนนี่วะเอ้ยไม่เป็นจริงวะกูอยากได้จริง
จริงขอรอดได้ไหม
มาดิกูรวยสุดในห้องอ่ะคุยอ่ะเอ้ยพวกมึงแม่งกระจอกอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยอุ้ยน่ารักจัดอ่ะ
เดินเกม
เฮ้ย นี่โชว์ตัวหน่อย
น้องออกมาเปิดมาดิเปิดได้บ้าง
เฮ้ยแล้วกดห้องแรกแม่งเป็นห้องที่กูเกลียดที่สุดไอสัตว์
ไม่ได้แค่ห้าสิบเองอ่ะ
เฮ้ยพี่เอ็มมันนานจังวะพี่
ทำไมอ่ะ
คอมมึงกากหรือเปล่าครับ
เฮ้ยคอมใหม่ครับโทษที
นี่ฮีรวยไปอีกแต่ห้าพันแต่ไม่มีจะจ่ายเขา
ไหนอ่ะ
แปดโซเลอร์
อุ้ยไอ้ยี่ทิตาหน้าตัวบั๊กไอ้สัตว์
ไอ้จันผีเลือดเลยล้ำมาแล้วพี่ก๊อฟขึ้นแล้วเหรอไม่ใช่
ไอ้ยี่แม่งตัวบั๊กจริงว่ะ
พิซซ่าต้านะดูแป๊บ คนดูพันหนึ่งโอ้ยคนหลันคนหลันคนหลัน
ไอ้พี่บูมยังพอแตก
โอ้ยจันสีเลือดพี่บูมไอ้พี่ยุทธหมาป่า
เหมือนได้อานาย
พรุ่งนี้เต้ขอแจ็คพอตแตกจิโนล่า
เดียวพอเลย
สามคลิกครับ
เอาพี่ยุทธไปไหนอะ
จะสามคลิกคุณภาพครับโทษที
พี่ยุทธไปไหนอะ
ไม่รู้มันเห็นที่อะไร
ไอ้เงี้ยงอแงได้ปะวะมามาเอาไปไปไปกูให้ งอแงเป็นเด็กไม่ได้อะ
เออไม่เอาละพี่ หยอก
อยากกดมั้งว่ะทีเดียวอ่ะ
หยอกไอ้เหี้ย เหี้ยดึกกับน้องร้องเพลงด้วยเมื่อกี้
ปิดไฟดูปิดไฟต้องไปปิดไฟ
แล้วเข้าไปร้องเพลงไอ้เหี้ย
ทำไมเหี้ยตัวเหี้ยนี่มันเก่งจังวะ
เมื่อกี้มันไปปุ๊บมันปิดไฟเลย
มึงร้องเพลงไงหน่อยเมื่อกี้
ใช่ก็วาย เป็น
อยากอยากกูอยากปราบใครสักคนว่ะกูอยากเห็นว่ะกูไม่เคยมีตัวมีแบบแอนิเมชันอย่างนี้เลย
อยู่ตี้ใครเนี่ย พี่อยู่ตี้ใครเนี่ย
เอ็กโคมันเป็นสายอะไรวะ
เอ็กโคเป็นแอมบูเชอร์
ไม่มันเป็นสายอะไรของอะ item ต้องใส่อะไรให้มัน
เวทเวทแทงสปาร์ค
เห็นเขาใส่หมัดหมัดทองหนึ่งแล้วก็ใส่ล็อตทิ้งไว้หนึ่ง
เป็น scrap ใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นมันสแคป
เออนั่นมาแคปยัง
ที่ใส่จูใส่แฮนด์ออฟติสแล้วก็สปาร์คก็ได้
จูแฮนด์ออฟจัสติสสปาร์ค
จูกอเลตเวทคี
จูแมนจี
ความพิจารณามันดีกว่า
กูต้องเล่นตัวนั้นอะ
อะไรดีวะตอนนี้
Ambush
เปิดมาด้วยโลลิสแล้วอ่ะโลลิส
Ambush ห้า เอ้าไอ้เหี้ย Ambush แม่งต้องใช้ไอ้พวกนี้ด้วยเหรอ จริงเออ
ตัวสี่บาทที่อะไรมันชนะเอาโหดหรอ
ต้องการ Ambush Ambush Echo มี
อีนี่หว่า
Ambush Scrap Fairlight
โอ้ไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เล่น เล่น Fairlight Ambush อ่า
อ๋อฟาชีโบ
Fairlight Ambush ที่เด็ดเลย
วิได้รับ ได้รับได้รับเอ็มเแบบสุ่มมะ โอ้โห
มาละ เวท ดาบมาต่อ อ่าดูดีดูดี
พระเจ้าแม่งเลือกนี่หว่า
ชิ้นนี้ดูดีฮะ ชิ้นนี้ไม่ได้ว่ะดาบอะ
อุ้ยพี่ยุทธได้เหมือนกันอุ้ยทำไมพี่ยุทธมีสองอันน่ะ ไม่ยุติธรรม
Zon's with me every fight. This time's no different.
ใส่เลย
พี่พี่ทำอะไรวะน่ะ ทูทิก โอ้แล้วเจอเลยครับ โอ้
โอ้อะไรเฮียเต้โคตรโกง อุ้ยเต้มึงเล่นก้าคอคเลอร์ได้แล้วน่ะ
ฮะ
มึงได้เสาอ่ะ
บูมน้องรักเสียไปกี่บาท
อ่า
Little Legend
ต้องหาอีกสองดีป่ะ
โอ้เฮีย
มันสามทีเรียกว่ากี่บาทวะ
ภาวนา
ถึงร้อยป่ะวะนะไอ้เฮีย
เรียกว่าไม่เสียสักบาทดีกว่า
ร้อยหนึ่งอะมันเติมกูเติมไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ภาวนาแล้ว
กดไปสามทีทีละห้าสิบ
ตีไม่เข้าเลยเฮ้ย วิโรลิส โรลิสทีมกูตายไปแล้ว
แล้วมันได้อันนี้คือตัวแรกสุดเลยเหรอที่มันได้อะ
ใช่ใช่
มันมีแหละมันมีอีกปะที่แบบ ที่เป็นศูนย์จุดศูนย์หนึ่งมันอะ
ไปถึง ไม่มีไม่มี
ทำไมนอกจากแอนนี่อะในตู้ไม่มีแล้วเหรอ
แม่งเจอกูโอไฮโอไง
ใน ในเซตทุกเซตจะมีแค่มาทีละตัว
เรซ
ไม่ใช่ทุกเซตดิเออเซตละตัวเองมั้ง จะรออีกทีหนึ่งก็ต้องรอแบบอีกหลายเดือนอ่ะ
โอ้แล้วกูเอาวันแรกเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็
ตึงเลยเหรอ
มันก็มันก็ดีเห็นอยากได้กันใหญ่เนี่ยเนี่ย กรีดกันใหญ่ดิถ้ากูได้วันแรกอ่ะ
ทำไมกูไม่โอ้
อันนี้ตึงป่าวะ เดี๋ยวนี้ อันนี้เดี๋ยว <coughs> อืม อัพแล้วลงใครเฮียเล่นไม่เป็นวะแม่งเอ้ยกูเล่นเป็นอยู่ความเดียวไอ้สัส เฮ้
สั่งเฮงฮก
ย
เกมที่แล้วก็เจอวันนี้หมายสั่งเฮงฮกเนี่ย
เจอไอ้นี่ด้วยไอ้หมูไอ้หมูอะไรเนี่ย
นี่ถ้าถ้าสุดของหมูกูกดยอมแพ้แล้วแรงกูจะครบโผล่ไหม
ไอหมูก็เจอเหรอ
เออเนี่ยไอ้หมูดูดิมันกดดักเว้ย
เจออีกแล้วที่ไม่กดดักไอ้สัส
ไม่น่าโผล่
จริงๆนะ
น่ารักไหม น่ารักไง
ปัญหาข้อของมันคือแม่งมีแอนนี่มาอยู่แล้วตัวแรกมันมีแอนนี่ชีวีธรรมดาตัวหนึ่ง แม่งเลยดูไม่แปลกใหม่ แม่งเอฟเฟกต์เดียวกันเลย
ถ้ามันกดสามกล่องได้ก็ดีละ
เออเฮีย
ไม่ต้องเฮียเลย
ยุติความเป็นคน
ได้หมด
อุ้ยกูเก่งจังวะคอมอะไรอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอคอมกู
ลอเรส
เออเว้ยเฮ้ยเก่งเว้ยเฮ้ย
ต้นเกมกูเจ็บจังวะตอนนี้ ไล่ฟ้าไปก่อน
I was lucky to get into the academy. I can't let the school down.
ซอสเลอร์
Death is indeed.
ที่น้อยเจ็บน้อยวะ ทีม
เดี๋ยว เดี๋ยวออกไปดูว่ามันมันมันสนามอะไรไงเดี๋ยวซื้อสนามนั้นละ สุ่มสุ่มสุ่มอะไรวะนะสุ่ม ตู้สนาม มันเป็นสนามยังไงวะ มันเหมาะสมกับแอนนี่ไหมสนามนั้น
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่
และแอนนี่กูต้องสนามไหน
โอ้มันไม่มีให้ซื้อดิสนามเก่าๆ
จบละ เฮ้ยมันฮิวแรงจังไงเฮียเนี่ยเฮ้ยของกูเก่งเฉยเลย
ใช่ไฟไลท์ไฟไลท์มันเก่งตรงนั้นแหละกูว่า
โดนกูสแปมไปดิ
ทำให้เหี้ยสกาแม่งเก่งมาก
อะไรลดหกสิบถ้าสั่งสี่ร้อยยี่สิบบ้าปะวะ
พี่บูมลุกลุกขึ้นมาทำท่าเหมือนอันนี้ดิ
ไอ้ยิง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 เฮียกูโตแล้ว มันถ้ากูทำอะไรไปมันจะเป็น digital footage สู่ลูกสู่หลาน
พุดลอง
พีทด้วยนะ
ของชีส
อ้ายไอ้เหี้ยลืมเอาตัวลง
ไม่อยากกระด่ามึงบอกมึงเป็นคนปกติวันนี้ มันแย่มันยากเหรอ
เฮ้ยขอคิด
ไอ้หน่วยวันที่สี่โกนหนวดมาด้วยน้อง
ได้ครับ
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันเกิด
แฟนคลับ
ฟุตลองไอ้
กลัวกันหมด
อุ้ยเฮมเบอร์ดิงเกอร์ท่านสภา
ฮิวเบอร์ดิงเกอร์
ที่คิดว่าติดไฟเท่ไง
สั่งแอปไหนมีส่วนลดเยอะๆบ้างวะ
รวยแล้วมันต้องลดล็อกแต่
ช้อปปี้ช้อปปี้
อยากลดอะเด อะไรที่ save ได้ก็ต้องประหยัดกันเว้ย
ถูกครับ
เงินอะไรไม่ได้หาได้ยากหาได้ง่ายนะ
เฮ้ย
มันจะได้มาแต่ละบาทนะ
แต่ละมื้อแต่ละบาท
กว่าจะได้แต่ละบาทต้องลุ้นกี่นาที
แต่ละมื้อแต่ละ day
กว่าจะได้มาแต่ละบาทแม่หนูต้องขึ้นงานกี่รอบ
ว้าว สวยแล้วสวยแล้ว
ใส่อยากแว่นแตกมั้ง
ไอสัตว์ต้องอมไม่รู้กี่อัน
เฮ้ยกูโดนว่ะยัดแม่โอ้ยับเลยเยี่ยซัมเมอร์
พี่พีเอ็มไงน้องชายพี่
โอเคพี่ชายผม
เยี่ย ตัวแอมบูชมีพาวเดอร์
ใครเขามาส่องบ้าน
นิวสเม็ก
เมื่อกี้มีคนมาส่องบ้านมา
โอ้ยพาวเดอร์ไม่มีสักตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ยิงหรือเปล่า
กูยังไม่ได้ไปไหนเลย
ยิงค่อนข้างโกงครับตอนนี้
กูโกงอีกแล้วอ่ะ
มาแล้ว
ที่นั่นมันดูอืดๆจังวะ
โอ้ยเป็นสเลมเป็น
ไปเรื่อยๆ เฮ้ยลืมเปิดเพลงเดี๋ยว
ช้อปปี้ฟู้ด มาแล้วลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ทำไมมันพับจอนาน
ดื้อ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 
พี่บูมให้คนไปตัดคลิปตอนเปิดได้เลยนะแล้วก็เอา gameplay หนึ่งเกม
เกมเพลย์ที่อะไรนะเปิดเพลงอยู่
ไม่ต้องเป็นเกม
อย่างนี้ต้องปิดด้วย
ถ้ากูบอกให้มึงตัด มึงก็ต้องตัด
โอ้ โดนที่หนึ่งเละไอ้ที่ที่หนึ่งเล่นคอมครอบครัวที่คนรักครอบครัวแม่งได้ดีทุกคนเลยว่ะ
มันล่ำเลย
ฮะ
ทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวเรามีหลายครอบครัว
ก็รักเยอะๆหน่อยแบ่งๆกัน แต่รักหมดฮะ น้ำลายไหล
กูต้องการ
มาแล้ว
ดีไหม อ่า
เฮ้ย
แล็บก๊อตไง
เอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ใส่ของเลยหนุ่ยทำอะไรอ่ะ
มันหัวเราะเยาะไอเอ็มมาดิ
เอามึงจัดหนักแน่ไม่ต้องห่วงหรอก
แม่งหัวเราะเยาะไอเอ็มโห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหนักให้เลยรอบหน้า
แม่หัวเราะยอพี่กูขนาดนี้เลยใช่
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เดี๋ยวกูเอาแม่งแน่ยัดมา
เอาแม่งหนักเอาแม่งหนักแม่งยังไม่หยุดเลยเฮ้ย
กูต้องใส่อะไรอ่ะ แฟร์ไลท์ห้าไม่ได้มีประโยชน์อะไร
แปดไลท์ไหลไดมอนด์
แอมบูทห้า
ไลท์แหละก็ได้มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยตะหลิวหลิวหลิวมาใหม่เนี่ย
พี่ทำไฟไลท์สี่ไปเลยก็ได้ แต่ว่าของ
ไหนว้าว
ปากกาพี่ต้องโยกไปให้ที่นั่นนะ
เฮ้ยยิงเก่งไปเปล่าไอ้เหี้ยทั้งเล่นทั้งสอนที่เราได้เราได้ที่หนึ่งนะครับไฟลุก
พูดไปก็นิดหน่อยแหละ
ทั้งสอนทั้งเล่นเก่งไปเปล่าไอ้เหี้ย
ผมได้ตูดมาละผมได้ตูดมาละ
หือปืนพกโดน
ฮะ
อาเซเดวันม
เล่นยากว่ะเย้ยคอมไม่รู้เลยอ่ะ
อุ้ยอัพเมนชิ้นถัดไประดับสูงขึ้นหนึ่งอุ้ยไม่เอา
เฉยสวยแล้ววะ
ไอ้ค่าจะส่งอะไรแพงจังวะสามสิบสี่บาทอีกสัก
สามสิบบาทเองนะ
แพงไหมอะ
ช่วยกันนะก็ช่วยกันหน่อยดิ
เอาตังค์มาก่อน
ช่วยตัวเองเว้ย
ฟาดฟาดแปดเจอความฟาดแปดกูไอ้เหี้ย
โซโคไม่ทำไมแผงหน้ากูมันดูแบบ
ดูดี
จริง มันดูโกงไงไม่รู้อ่ะดูดิ
เข้าไปแล้วไปหลัง
เคสลินแฟร์ไลท์เนี่ยแม่งเจอเคสลินแฟร์ไลท์
เป็นลินบินเหรอ
เคทลินบินได้
ถ้าผมขโมยสามบาททุกคนมาอยู่กับผมหมด
อาเซลวันมูทัน
โอ้ยเล่นยากเว้ยยัดแม่ช่วยด้วย
โอ้ยทำไมไอ้สเต็ปเลือดไม่ค่อยลดเลยวะ
ไม่ไม่ทีมกูตายจะหากันหมดเลยแล้วมึงมาบ่นเหี้ยอะไรเนี่ยเต้
ไอ้ดูสเต็ปดิ เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่
มัน
ให้กูชนะเถอะ
ตัน
ไอ้เหี้ย
สวย
สวยคุยไอ้สัตว์ ยาวอ่อนเลยเต้
ตีตูดมาแล้ว
แม่งเกมแรกของกูไอ้เหี้ยเล่นแรงส่งห้องหีหมาหนอนมาให้ห้องที่กูเกลียดที่สุด ไอ้เหี้ยแม่งคือห้องที่แม่ง เอาเอ็มเบมมาให้เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรติ๊งตองเลย เหี้ยเอ้ย เสียวะ กดยอมแพ้แม่งเลยไหม กูใช้ตังค์แล้วไม่ดีขึ้นกูยอมแพ้เลย
เอาก็ฝึกสิบูม
กูฝาก
Get drunk somehow we smoke weed
ไอ้เจ้าห้องนั้นไม่เจอกันง่ายๆนะ
มาดิงเกอร์มีคนเล่นวะกูโยก
That how it pop me
Very young and round and straight
เอ้ย
ตัว carry กูต้องเป็นตัวอะไรนะ
เซริ carry
เก็กโค
สภาพตอนนี้มึงแย่มากเลยมึงเอาของอันนั้นไปใส่ไอเซริ
ไม่แย่ กูหาเก็กโคอยู่ถ้าเก็กโคมากู จี จี เลยเกมนะ
I say one
ดูดิ กูเล่นคอม comeback อิง ตัวกูตายกูได้ตังค์ ดูไว้
ที่แม่งทำเกมอ่านข่าวไปนี่หว่า
ชนะได้ปะล่ะ
ยังไงก็ได้
รอดู finish อยู่
ถือว่าเล่นเปิดแรง
ไม่ได้ดูละ
สติ๊กกูกำลังมา
กูน่าจะจบแปด <laughs> ไม่ได้ finish ใคร
เอ้ย
ปั๊ม
อุ้ย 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 อุ้ย
อะไร
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เป็นไร
เฮ้ย
จีจีนะอ่าแม่งสวยเฮียถ้ากูได้ชิ้นเนี้ยอืม
แม่จ๋า
ผมหมดจริงว่ะ
แม่ง
หมดจริง
สวย
หมดแล้วโอ้ยเต้กูเอาหมัดนะ
เอ้ย มันหมดแล้วว่ะ
แอมบูเชอร์ ไอ้เหี้ยนี่ออกไอ้สัตว์ด้วยดอก
โดนเลย
มาเฮีย
อยากได้ดาบดาบแม่งไปละไปไว
โอ้ยแม่ละสั่งเฮียยากเย็นชิบหายสัตว์
เฮ้ยเอาแทงดีกว่าแทง ทีมต้องการแทง
คอมอะไรดีกว่านะ
เฮ้ยแล้วทำไมไอตัวนั้นกูยังไม่มาวะ เอ็ก เค เอ็ก เค อ่ะ ที่ชื่อว่า เอ็ก เค อ่ะ
เอ็กโค
ใครวะ มันสี่บาทไม่ใช่หรอ
ใช่เพื่อนมันทำไมวะมันออกไม่ได้เหรอ
ออกยากอ่ะ
เกลียดตัวห้าบาทขึ้นมาแทนเนี่ยจริงเนี่ยอยู่กูเนี่ย
โดนดีนะโดนดีนะ
แสดงว่ามึงดวงดีบู
โอ้กูอยากได้ เอ็ก เค เพื่อนเอ้าชนะโอ้โหแล้วรวยจัด สัตว์
เฮ้ย
ผู้ชนะได้ไงวะเฮีย
แรงจังอ่ะ
เตลีแม่งโคตรแบกเลยวะ
เอาเฮียแล้วไง
วะทำไมโอ
ฮะเซรีแบกเหรอเออเซรีแบกว่ะ แล้วกูอีโวใครอ่ะกูต้องอีโวจริงไงทั้งนั้นอ่ะมาดิ
แรงไปเป้าวะเพื่อน ถึงดาว
จัดไป อีโวแม่งเลยเฮียไม่รู้แหละอะไรอ่ะ เฮ้ยเอ็กโคอยู่ไหนวะ มาแล้ว อีเด็กเฮียเคทลิน ไปสัตว์มาแล้วครับ บูมแอมบูชแฟร์ไลท์ มาแล้วครับแม่งสวยแล้วครับ I'm back my fucker
Fucking shit.
เฮีย เปลี่ยนของไงมึงอะ อีดอกเซริสวะ
หมูเด้งหมูเด้ง
เรียกพายุ
เจอฟิกเกอร์
เฮ้ยแต่เซริแรงจัง เอ้าจริงมันไม่มี damage เลยวะทำไมวะเพราะอะไรวะ เราต้องการ scrap
จริงมันจะไล่สามครั้งปะ อันที่สุดท้ายจะแรงสุดเป็นมิสไซล์
เราต้องการไอ้เฮียนี่แหละ
โอ้แพ้แคซิโอเปียเย็ดแม่แคซิโอเปีย ไหนวะน่ะ โอ้ไม่ได้กระโดดเลย
เฮ้ยกูไม่น่าขายเลยโห
โอ้แบ็คโรดมันแรงอะไรวะ แต่ตานั้นละโดนแบ็คโรด
อันแดระวัง
ต้องการเกโคสอง
พัน
เฮ้ย นี่ไงสัตว์เต็มเต็ม ตาย อะไรอ่ะทำไมกากจังวะ จริงเอาดีจริงดอกสัตว์ โอ้
แต่ถ้าจริงสองนี่หมดบอร์ดนะ
จริงต้องใส่อะไรอ่ะเวทคีหรอ
ไม่เรื่องธรรมดา
โชจินขาดโชจินครับ โชจินบูบับได้ได้ <coughs> จิงสองเอ็กโคสองน่าจะไหว
อุ้ยเฮียเมื่อกี้ตัวแม่งอัพกันเป็นแถบเลย
What the fuck วันมอหลิว ไปแฟนเคสลิน มาแล้วจ้า โชจินเหรอ บูบับมา
ยุดอย่างเนี้ย
ว้าเกโก้กูผ่านไปตัวหนึ่ง
โดนว่ะ
เอาไอ้นี่กากเหรอ ไอ้เหี้ยลงไปก่อนไว้ตัวห้าบาทเขาบอกว่าไงก็เก่ง โอ้ยอย่าตายได้ไหม อุ้ยกูได้ finish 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 หรือเปล่า
พี่เอ็มเจอกันหน่อยเปล่า
หรือเปล่า ยิงยิงเฮ้ย โอ้
อะไรวะ
โห
เฮ้ยใช้อ้อนสามเลยเหรอ
อ่า แต่เหรอ
Men live, men die. Change is good.
โอ้โหคอกมาเอาสามโอ้ my fuck
What we do is right.
ที่มันคอกมาเอาสาม
ขอจิงตัวหนึ่งได้ปะ
Men live, men die. Change is good.
จิง จิงจิง จิงเฮ้ยมึงไม่จริงวะ โอ้ยโดตาทูอย่าพึ่งโดตาทู โดตาทูอย่าทำกันอย่างนี้
โดน
ไม่นะ
โดนทูเหรอ
อุ้ยกูแรงจังอ่ะ อุ้ยเอ็กโค เยลล่อ
เอโคสแลม
มีอะไรเกินมาหรือเปล่าแฟร์ไลท์ วอชเชอร์ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไม่จำเป็นกูขอแค่เลเวลอันเดียว จบอันนี้จบกว่าบัฟจริงโอ้ เฮ้ย มึงโจมตีหนึ่งช่องกันหมดเลยเหรอ มึงโดนกู finish แน่หน้าหยี ยิงมันเจง สบายสบายครับผมเฮ้ยหรือเปล่า เริ่ม เฮ้ย แรงกว่านี้อีกจริง แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ อย่าตายนะหูกระเลน เจ๊งเรียบร้อยแม่งโดนกู finish แม่งโดนกู finish เฮ้ยมันดูดอะไรวะ เรียบร้อยมาแล้วครับ อะไรอะอะไรอะ โอ้ แม่ง นี่ไงหน้าฉีโดนระเบิด
โอ้โหเฮียแอนิเมชันโคตรสวยเลยว่ะ
อืมธรรมดาหน่อย อืม อืมทีมขาดแทงวะ ทีมนี้ ทีมอาชีพแทงเหรอ อืมอันนี้เป็นเลเบลไหม เฮ้ยอันนี้เลเบล บูเซอร์
ร้านอาหารปิดเลย
ชิบหายละ
เว้ยร้านอาหารปิด
อุ้ยสเม็กจะสามไอ้เหี้ยแล้วไปแล้วนี่หว่า โอ้แม่งไม่ให้จริงกู จบ กูไม่สามารถขึ้นเก้าได้แล้วอะตังค์ไม่มีอะ ถ้าได้จริงแม่งจบโอ้แม่งจริงโอ้มันถือจริงเหมือนกันอ๋อแม่งจริงก่อนกู เฮียริวฟอก
Any last words? No.
จบครับนี้ จบ โดนด็อกเตอร์เฮลบดิงเกอร์ อ๋อ โดนแอนนี่ มันก็แอนนี่เหมือนกู มันแอนนี่อ่างเปา ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ